ขออนุญาตกลับกล้องค่ะ <coughs> ตามที่เห็นเลยนะคะ ตามสภาพที่เห็นเลยค่ะ แบออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรได้ถูกใช้สอยเลยค่ะ นี่แหละนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาถึงได้บอกว่า เวลา รู้ว่าท้องแล้วอย่าเพิ่งเตรียมของ เดี๋ยวจะเป็นหมัน กระเป๋าดิฉันเป็นหมัน เสื้อผ้าดิฉันเป็นหมันค่ะ สรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหมันหมดเลยค่ะ ถูกถอดออกมาใช้ ไม่ต้องกินต้องเกินมันค่ะ ไม่ต้องปงต้องไปค่ะ รักษาตัวมันอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ ส- สบายใจ อ่ะ เดี๋ยวเรื่องรื้อกระเป๋าค่อยมาว่ากัน
โมโหลมเสียจกมากินซะเลยค่ะ ให้แล้วเรื่องไปเลย <coughs> อันนี้ช่วยได้นะคะ เวลา เวลาที่ปากของเรา ไม่รู้รสรู้ชาติ ช่วยได้ค่ะ อันนี้ก็วิตามินซี เตรียมพร้อมอย่างดีไม่ได้ไปหรอกค่ะ ไปไม่ถึงดวงดาว
เหมือนเดิมค่ะวันนี้ <coughs> วันนี้วันที่สองนะคะ ของการกักตัวนะ เป็นอาหาร โอ้ ไข่กระทะหรือเปล่า เนาะ ใช่ไหม ไข่กระทะ มีนมด้วยนะคะ ว้าว จุกู <coughs> เดี๋ยวทานเลยแล้วกันนะคะ อืม เปิดไฟกัน โอ้ อาหารของวันที่สองค่ะ ดูดีเชียว มีไส้กรอก มีหมูสับ หมูสับผัดทรงเครื่อง ไข่ดาว กุนเชียง และปูอัด <coughs> เค้กกล้วยหอมค่ะ และนี่ก็น้ำเต้าหู้นะคะ หม่ำกันเลย ขออนุญาตเลือกแลคตาซอยก่อนละกัน <coughs>
ไม่ดื่มจะได้ยกเลย อืม อืม <coughs> ไม่ได้ดื่มน้ำเต้าหู้นานมาก สองปีได้มั้ง ปีสองปีได้มั้ง อร่อยค่ะ ไม่หวาน <coughs> อืม ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ <coughs> ไม่เคยซื้อทานเลย เจอฟุซัน เคยซื้อแบบเพียว ที่ไม่มีความหวานเลย ซื้อขวดใหญ่ด้วย สรุปพอมาเปิดกินไม่ได้ <laughs> เพราะมันไม่มีรสเลย มันมีแต่รสนมถั่วเหลือง สุดท้ายก็ทิ้งไปค่ะ <coughs> เสียเงินโดยใช่เหตุ โอเค รู้สึกดี ขออนุญาตเข้ามาทานในห้องนะคะ <coughs> เพราะว่าอยากฟังข่าวด้วยค่ะ จะได้ฟังข่าวด้วยเนาะ ฟังข่าวข่าวในบ้านเมือง ข่าวสารบ้านเมืองของเรา บ้านเมืองเราตอนนี้เป็นยังไง <coughs> อ่า น่าทานเลยค่ะ มีไข่สองใบเลย
ทำให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้ที่กำกับดูแลเรื่องราคาสินค้าภายในประเทศกระโดดมาแก้ปัญหาหนึ่งในมาตรการที่จะแก้ปัญหาก็คือนายจุรินทร์เสนอของงบประมาณจำนวน หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาทจากงบกลางเพื่อสกัดปัญหาไก่ขึ้นราคานายจุรินทร์บอกกลยุทธ์กดราคาไก่สดไม่ให้ขยับขึ้นราคาว่ากำลังเร่งจัดการและเปิดจุดจำหน่ายเนื้อไก่ราคาถูกจำนวน
จุ้งดุง ไส้กรอก อืม รสดี
สามพันห้าสิบ จุดทั้งห้างสรรพสินค้าร้านค้าตลาดสดปั๊มน้ำมันและรถโมบายเคลื่อนที่โดยจะเสนอของงบกลางในการประชุมครม.วันที่
กุนเชียง
สิบแปด มกราคมนี้จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยล้านบาทเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดหาและกระจายเนื้อไก่ไปตามจุดจำหน่ายในราคาที่ได้กำหนดและตกลงกับทุกฝ่ายแล้วจุรินทร์ขยายความว่าเมื่อผ่านอนุมัติจะเร่งดำเนินการได้ทันทีผ่านโครงการพาณิชย์ลดราคาลดค่าครองชีพประชาชนเพิ่มทางเลือกเพื่อสร้างความสมดุลด้านราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพในตลาดและการบริโภคภาคครัวเรือนในสถานการณ์นี้ในระยะโครงการ
อืม อืม
เก้าสิบ วัน ก่อนหน้านี้นายจุรินทร์ได้ยืนยันว่าบะหมี่สำเร็จรูปมาม่าไม่ปรับขึ้นราคาคนก็อึ้งมาครั้งหนึ่งแล้วพอมาขอเสนองบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทไปสู้ราคาเนื้อไก่ในเวลา เก้าสิบ วันก็ทำให้ประชาชนสิ้นหวังที่ได้เห็นคนเป็นรัฐมนตรีคิดได้แค่นี้หรือเพราะการแก้ปัญหาที่จ้องจะใช้แต่เงินมากกว่าสมองและหลักการบริหารรวมถึงกลไกอื่นๆของรัฐมาช่วยแก้ปัญหาแต่กลับเลือกวิธีผ่านงบอีกเป็นพันล้านบาทในยามที่บ้านเมืองต้องกู้เงินมาใส่งบประมาณทุกปี
ไส้กรอกดี <coughs> ปูอัดดีค่ะ <coughs> กุนเชียงเค็มนิดนึง ถ้าคนชอบรสจัดก็ชอบนะคะ
มาตรการการแก้ไขปัญหาไก่ราคาแพงของนายจุรินทร์ไม่เป็นที่ยอมรับและยังถูกตั้งข้อสังเกตจากหลายฝ่ายอย่างแหลมคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากอาจารย์ลอยชุนคงทองนักคณิตศาสตร์ระดับโลกซึ่งมีข้อเสนอออกมาเป็นข้อๆว่าหากใช้วิธีการของนายจุรินทร์จะมีผลลบเกิดขึ้นหลายด้านรวมทั้งเรื่องทุจริตจะตามมาเพราะว่ารัฐไม่เคยซื้ออะไรถูกกว่าชาวบ้านเปิดช่องทุจริตในการประมูลไก่และเลือกซื้อแต่เจ้าใหญ่
อันนี้ หมูสับ ใช้ได้เลย อร่อย <coughs>
นี่เพียงแค่คิดก็มีเสียงท้วงติงออกมามากมายเช่นนี้แล้วรัฐบาลจะต้องรับฟังเสียงเหล่านี้เพื่อไปปรับปรุงมาตรการในการแก้ไขปัญหาไก่ราคาแพง
งั้น กุนเชียงขอผ่านก่อนนะคะเพราะ เค็มไปนิดนึงนะ แต่ถ้าคนชอบเค็มพอดีเลยค่ะ
โดยถ้าจะใช้เงินจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทจะต้องใช้อย่างมีประโยชน์สูงสุดกับประชาชนไม่ใช่เป็นการซ้ำเติมประชาชนซึ่งขณะนี้ประชาชนคนไทยก็ร้องขอชีวิตแล้ว
ไข่
ข่าวลึกความลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News วัน
อร่อยทุกอย่าง
วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไข่แพงหมูแพง <coughs> ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ ทานได้เลย อร่อย รสชาติกำลังดี กุนเชียงถ้าทานกับข้าวอร่อย จะพอดีเลย นี่ของเขาเค็มนิดๆ เหมาะกับทานข้าว <coughs> หมูสับมีแครอทด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ฟังข่าวก่อนนะ อันนี้ก็จะให้เห็นมุมจริงๆไปเลยนะคะ ว่าบางอย่างเราก็ <coughs> ทานไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ใช่ของเขาไม่อร่อยนะ เขาทำมารสชาติกลางกลางพอดีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า พอเรากลายเป็นผู้ป่วยอะ คนป่วยก็จืดปากจืดคอเนาะ กินอะไรก็ไม่อร่อย พอกินไม่อร่อย อันนี้น้ำจิ้มที่เขาทำมาให้นะคะ ที่ทาง เขาได้เตรียมไว้ให้ และนี่ก็ข้าวปลาแกะ อันนี้เป็นของเมื่อวาน ข้าวนะคะ ข้าวกับ พริกน้ำปลาเป็นของเมื่อวาน แต่กินได้นิดเดียวละค่ะ มันกินได้ไม่เยอะหรอก ไม่ใช่ของเขาไม่อร่อย ของเขาก็ดีแล้วค่ะ แต่ว่าตัวเราเอง อันนี้น้ำจิ้มก็จะออกรส รสชาติคนไทยนะคะ ก็จะออกหวานนิดนึง ก็เลยมาซอยพริก ซอยน้ำปลา ใส่น้ำปลา แล้วก็ซอยกระเทียมใส่ บีบมะนาว บีบมะนาว แล้วก็เป็นคนกินผักนะ ก็ต้องมีผักไว้บ้าง อันนี้ค่ะ แล้วไข่ก็ ถ้าปากปกติก็คงจะทานได้นะคะ แต่ทีนี้พอปากไม่สบาย ก็เลยเลี่ยง ทานได้นิดเดียวค่ะ อันนี้เป็นของมื้อเช้านะคะ มื้อเช้าของวันนี้ ก็เลยเอามาทานเป็นมื้อกลางวันไปเลย อันนี้ก็เอามาทานเป็นมื้อกลางวันรวมกัน อันนี้เป็นของมื้อเย็นเมื่อวาน คู่กับพริกน้ำปลาที่เราซอยเอง ค่ะ กินเลย ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือ มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เราดูแลรักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน เพราะว่าเราก็จะมีทางเลือกเนาะ ทำอะไรมันก็จะเสรีกว่าการที่จะต้องไปอยู่พักฟื้น เดี๋ยวค่อยคุยต่อเนาะ กินข้าวก่อน เจ็บคอฉีดเลยช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอฉีดเลยช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ก็ในเรื่องที่เราคุยกันมาก็คือในหมวดของสติปัฏฐานสูตรนะคะก็ใจความก็คือพระเจ้าเนี่ยตัดเรื่องอานาปานสติก็คือข้อปฏิบัติข้อเรื่องการหายใจเข้าการหายใจออกนะคะอันนี้คือในเชิงของพระที่ปฏิบัติ มันคือมันคือ